ยังคงอยู่กันที่ประเทศจีนนะคะ เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอค่ะ ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักพอสมควรทีเดียว เมื่อหัวหน้างานได้มีการลงโทษลูกน้อง ที่เป็นพนักงานในร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ด้วยการบอกให้ลูกน้องเนี่ยหยิบธนบัตรในกระเป๋าของตัวเองใบละ หนึ่งร้อย หยวนขึ้นมา แล้วก็สั่งให้ฉีกต่อหน้าธารกำนัลถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าลูกน้องของเธอไม่สามารถที่จะขายได้ตรงตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ค่ะ นี่คือคลิปวิดีโอนะคะ ที่หนังสือพิมพ์ South China Morning Post ของฮ่องกงได้มีการรายงานบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่ร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าโกมในมณฑลชางตุงค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์กันกระหน่ำเลย แสดงให้เห็นถึงผู้จัดการของร้านเนี่ยสั่งให้พนักงานที่ทำยอดขายได้ไม่ดี คือเขากำหนดเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อวัน แต่พนักงานไม่สามารถที่จะขายได้ตรงตามเป้านะคะให้พนักงานเลือกเอา ระหว่างคุณจะยอมฉีกแบงค์หนึ่งร้อยหยวนในกระเป๋าทิ้งหรือเปล่า หรือคุณจะถูกไล่ออกจากงานณเวลานั้นนะคะ ซึ่งทางผู้จัดการร้านก็ออกมาแก้ตัวหลังจากที่ถูกถล่มอย่างหนักในโลกโซเชียลค่ะ ว่าเธอเพียงต้องการสั่งสอนพนักงานให้รู้คุณค่าของทรัพยากรบริษัท แต่ว่าการฉีกหรือว่าทำลายเงินเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายทำให้ผู้จัดการร้านคนนี้ถูกตักเตือนและปรับเงินเป็นจำนวน หนึ่งพัน หยวน หรือว่าราวๆ สองพัน เอ่อ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ